สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคมนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 21 สิงหาคม อายุ 18 ขึ้นไป แล้วทุกๆท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ 5 คำถามนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ เริ่มต้นที่การงานของเราไพ่ใบแรกคือ The Chariot ไพ่ใบที่ 2 คือ King of Wands นะคะ ไพ่บวกทั้ง2ใบนะคะ บวกความสำเร็จ บวกความมั่นคง บวกความเป็นผู้นำ บวกไม้เท้านะคะ เป็นไพ่เมเจอร์ทั้ง2ใบ ทำนายว่าท่านจะมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ เปิดกิจการงานใหม่ มีความมั่นคงสูง มีผู้ เชี่ยวชาญนะคะ แนะนำหนทางให้เราได้ ไปต่อในเส้นทางของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปิดกิจการ การแสวงหาความมั่นคงในการทำงานมากขึ้นนะคะ เรื่องของตำแหน่งงานเป็นไปตามขั้นตอนค่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของ การเงินในบัญชีของท่านไพ่ใบแรกคือ 6ไม้เท้านะคะ ไพ่ใบที่2คือ4ถ้วยไม่พอใจนะคะ ทำนายว่าไม่ให้ลงทุนในพื้นที่เสี่ยง ไม่ให้เพื่อนยืม แล้วก็ สิ่งที่ท่านลงทุนอยู่แล้วเป็นไปตามขั้นตอนนะคะ เงินก็ มาเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่ได้มาจากการลงทุน ใหม่ๆนะคะ มาจากที่เคยลงทุนไว้แล้วนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของความรัก ไพ่ใบแรกของความรักคือเจ็ดดาบภาระซ่อนเร้น อีกใบหนึ่งก็คือ Judgment ประกาศข่าวสาร ทำนายว่า ความกังวลใจที่มีอยู่ในเรื่องของ บุคคลที่3หรือว่าความขัดแย้งกันในครอบครัวจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ จะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ ท่านผู้ใดที่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับความรักนะคะ จะเปลี่ยนไป จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ขอให้เจอคนที่ใช่ เจอคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ เรื่องของ สุขภาพ ไพ่ใบแรกคือ Strength นะคะ ไพ่ใบที่2คือ Knight of Pentacles นะคะ ทำนายว่า ท่านผู้ใดที่มีปัญหาสุขภาพรักษาตามอาการนะคะ ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะคะ ท่านจะดีขึ้นนะคะ หายไวแน่นอน สิ่งที่ต้องทำก็คือไม่ว่าจะป่วยเป็นอย่างไรนะคะ รักษาตามอาการ ปรึกษาแพทย์ผู้รู้นะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับให้เพียงพอนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิแนะนำนะคะ อยากให้ทำทุกวันนะคะ เล็กๆน้อยๆให้สะสมกันไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพใจสุขภาพกายแข็งแรงค่ะ เรื่องโชคลาภและลาภลอยนะคะ ไพ่ใบแรกคือ 8เหรียญ ไพ่ใบที่2คือ7เหรียญ เหรียญทั้ง2ใบเลยนะคะ ท่านผู้ใดที่มีเลขในใจอยู่แล้ว ซื้อได้เลยตามที่ตัวเอง มีตามอยู่นะคะ มีโชคมีลาภก้อนใหญ่รออยู่นะคะ ท่านผู้ใดที่มีเบอร์แล้วก็ไม่รู้จะซื้อยังไงให้ซื้อกับผู้ชายนะคะ สมมุติว่าฝันเห็นบรรพบุรุษก็ มีโอกาสที่จะถูกโชคลาภด้วยเช่นกัน ขอให้ทุกท่านมีเรื่องของโชคลาภลาภลอย เป็นเศรษฐีกันนะคะ แล้วก็เรื่องของการแบ่งปันทรัพย์สินเป็นไปได้แน่นอนขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ลักษณะของคนวันพฤหัสนะคะ เป็นคนวันครู เป็นคนที่มีปัญญา สามารถแบ่งปันความรู้ให้กับคนรอบข้างได้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สีที่ดีคือเหลืองทอง ส้มเขียวอ่อน สีไม่ดีคือดำแล้วก็น้ำเงินเข้มนะคะ เลขที่ดีคือ 5 7 14 23 นะคะ สุขภาพที่ควรระวังคือระบบย่อยอาหาร ระบบเลือด ระบบ ภายในของเรานะคะ อัญมณีที่ดีคือบุษราคัมโกเมนไพฑูรย์แล้วก็แคทอายนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 21 สิงหาคม ขอให้ทุกท่านมีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีกันนะคะ ทุกท่านที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะ มีความสุขความเจริญร่ำรวยนะคะ มีเงินมีทองก้าวหน้าก้าวไกลไปในทุกๆด้านสมปรารถนาค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ